เดินมาคนเดียวฉันก็เห็น เธอ น่ารัก ไม่ใช่คนจีบ เธอผู้น่ารัก มองไปทางใด ผู้คนก็ลายล้อมเธอ ฉันได้แต่เพ้อ ถึงเธอ แต่มี วันหนึ่ง ที่ใจฉันอยากเพ้อ เพ้อถึงหน้าเธอ ก็เลยเดินไป มอบดอกไม้ช่อหนึ่ง ยื่นไป ให้เธอ หากเธอ ทิ้งมันไป ในวันนั้น วันนั้น คงไม่มีวันนี้ วันที่เราได้รักกันวันที่เราได้มองตาอย่างซึ้งใจ วันนั้น คงไม่ถึงวันนี้ วันที่เราได้พบเจอวันที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกัน พอดอกไม้ช่อนั้นคือความจริงใจที่มี ให้กันมานานแสนนาน